สวัสดีค่ะ ชื่อนิดนะคะ ก็ตอนนี้นิดอยู่ที่ชิคาโกเป็นพยาบาลอยู่ที่นี่ ก็เป็นมาประมาณเกือบ10 ปีแล้วนะ เกือบ10 ปีได้ที่ทำงานเป็นพยาบาลที่นี่ ก็รู้ว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ใน Facebook อะไรเงี้ยเนาะ ก็มีคนไทยที่เป็นพยาบาลที่นี่เขาก็โพสต์หลายคลิปไปว่าการเป็นพยาบาลที่นี่ต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเนาะ หลายคนก็รู้ว่านิดมาทำที่นี่มันก็ไม่ได้ง่าย รู้รายละเอียดว่าทำอะไรยังไงมาบ้างอะเนาะ แต่เราก็อยากจะแบบว่าได้โอกาสมาบอกผ่านทางนี้เนาะ ก็มีหลายคนถาม เราก็ให้ความรู้ให้คำแนะนำไป แต่ก็พอดีว่าวันนี้ว่างอะอย่างอันเนี้ย อันนี้คือชุดในการทำงาน ตอนนี้คือไม่ต้องใส่สครับ ก็คือตอนนี้นิดทำเป็นแบบว่าเอเจนซี่เขาเรียกว่า traveling agency เนาะ แล้วที่ทำงานเนี่ยไม่ต้องใส่สครับ คือใส่อย่างเงี้ยชุดอย่างเงี้ย คืออยากใส่อะไรก็ใส่ ก็เอาจริงๆแล้วนี่อยากจะแนะนำว่านะ ถ้าใครที่อยากจะมาทำงานที่นี่เป็นพยาบาลเนี่ย อยากเริ่มแรกเลยเนี่ย อยากจะมาอยู่อเมริกา ถ้าอยากจะมีงานทำที่แบบว่ามีรายได้แน่นอน แล้วก็มีงาน ควรจะเรียนพยาบาลที่เมืองไทย แล้วก็เตรียมตัวมา ก็คือว่าถ้าเรียนจากที่เมืองไทยเนี่ย เราสามารถที่จะโอนเครดิตหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเครดิตทุกอย่างที่จากเมืองไทยก็คือว่าถ้าจบจากเมืองไทยแล้วเป็นพยาบาลที่นั่น มันจะมีเพราะว่าพยาบาลเนี่ยจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ well known หรือว่าเขาเรียกว่า เครือข่ายเขาเยอะกว่าวิชาชีพอื่นๆนะเนาะคือมันจะมีพวกบริษัทจัดหางานบริษัทที่ติดต่อเราให้หมดเลยว่าทำเอกสาร เพราะว่าอย่างที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยเขาก็จะมีบริษัทใหญ่นิวยอร์กก็มีในการที่จะแบบว่าแปลเอกสารทำนู่นทำนี่ แล้วก็สามารถที่จะส่งแบบสมัครสอบ NCLEX ก็คือว่าแนะนำว่าถ้าอยากจะมาทำงานที่นี่เป็นพยาบาลควรจะเรียนมาจากเมืองไทย แล้วก็สอบ NCLEX ให้ผ่าน เพราะว่าตอนนี้หลายโรงพยาบาล nursing home ก็ตาม เขาเปิดรับคนต่างประเทศที่มาทำอย่างฟิลิปปินส์แถวไนจีเรียนอะไรเงี้ยมาเยอะเลย เพราะว่าเพื่อนที่ทำงานนี้ก็จะแบบมาจากที่อื่นกันหมดเลย ก็เป็นช่วงโควิดอะเนาะที่เขาทำเปิดโอกาสให้คนที่อื่นมา แต่อย่างอะกรณีของนิดเนี่ย เมื่อ10โอ้โห17 ปีแล้วนะที่จบ มาจากเมืองไทย แต่ว่าไม่ได้จบพยาบาล จบรังสีเทคนิค ก็ มาเรียนภาษา พอเรียนภาษา ก็ตอนแรกเนี่ยมาเป็น au pair ก่อน เราก็รู้วัฒนธรรมไปอยู่กับ host ที่นิวเจอร์ซีย์อะเนาะเราก็รู้วัฒนธรรม รู้ เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าได้ศึกษากับวิธีการใช้ชีวิตของคนที่นี่จริงๆ ไม่ได้แบบว่ามาเองโดยที่แบบไปแชร์ห้องกับคนไทยตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือเราก็ ไปอยู่กับเขาประมาณ ปีครึ่ง เสร็จแล้วก็ย้ายมาอยู่ชิคาโกเพราะว่ามีเพื่อนอยู่สมัยมัธยมเขาอยู่ที่นี่เขาก็แนะนำ นิดมาอยู่ชิคาโก ไม่เคยมาด้วยนะ แต่ว่าเขาก็บอกว่ามาอยู่ชิคาโกเพราะว่าชิคาโกเนี่ยมีรถไฟรถบัส แล้วก็เดิน แล้วก็มีโรงเรียนเยอะมาก สามารถทำงานได้ด้วย หมายถึงว่าเราก็ ไม่ได้ทำงาน แบบมีใบอะแต่ว่าร้านอาหารอะไรเงี้ยก็เยอะเลี้ยงเด็กก็ได้อะไรเงี้ย ก็คือณตอนนั้นเนี่ย ก็มาเรียนภาษาก่อน แต่ว่า ก็มีคนแนะนำ ควรจะเรียนอะไรที่มันสามารถที่จะทำงานที่นี่ได้ เพราะว่า เราไปทำงานกับหมอแหละความจริงแล้วอะแล้วทีนี้ไป babysit ลูกของหมอ เขาก็ เราก็รู้แหละว่าแบบตารางงานเป็นยังไงอะไรเงี้ยแบบพยาบาลที่นี่ก็ทำงานแค่3 วันอยู่ก็พอกินแล้วอะไรเงี้ย แล้วเราเป็นคนที่ไม่อยากจะทำงานแบบ full time เราอยากจะแบบว่าทำงาน2-3 วัน ที่เหลือก็ไปเที่ยวไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย เสร็จแล้ว ก็คิดอยู่เพราะว่าเรียนรังสีมา ก็อยากจะลอง ก็ถามโรงพยาบาลหลายที่ที่นี่แล้วก็โรงเรียนนะเขาบอกว่า เขาไม่ให้ transfer เขา ถ้าอยู่จะสอบ license ได้อะไรเงี้ยต้องจบจากอเมริกาหรือว่าแคนาดาเท่านั้น เราก็แบบ แล้วถ้าจะเรียนที่นี่เป็นนักรังสีอย่างเงี้ยมันจะเป็น associate 2 ปี ซึ่งเรามีปอตรีอยู่แล้วอย่างเงี้ยสมคือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ที่นี่หรือว่าเราจะกลับเมืองไทยอะเนาะ เราก็เลย ถ้ากลับเมืองไทยอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้ ปอตรีของเราที่เมืองไทยอยู่แล้วอะไรเงี้ยอะไรที่เรียนไปที่นี่มันก็คงไม่ได้ใช้อะ เสร็จแล้วก็เลยแบบว่า ไม่ได้อยากจะเป็นพยาบาลนะ แต่ว่า ดูความแล้วเนี่ยแบบ อยู่ต้องจบอะไรมาที่มัน จะต้องมีงานทำเพราะว่าเราไม่มีbackup อย่างอื่น ก็คือว่าเสียเงินไปแล้วเราก็ต้องมีงานทำอะไรเงี้ย อย่างเพื่อนที่มาด้วยกันเขาแต่งงานนะเนาะเขาก็ไปอยู่ แคลิฟอร์เนียที่นั่นพอเขามีแต่งงานแล้วเขามีใบเงี้ย เขาเรียนเขาก็เลยแบบเขาจบรังสีมาเหมือนกัน เขาก็เลยไปเรียนรังสี คือเขามี backup ไงคือใจจริงนะอยากเรียนรังสีเพราะว่ามันน่าจะง่ายกว่าเพราะเราก็มีความรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่เขาเรียนที่นั่น ค่าเรียนก็ถูกเพราะว่าเขาเป็น citizen นะเนาะแล้วก็ ใช่มันก็ถูกไงแล้วทีเนี้ยก็คือว่า เราไม่มี choice ไงเราก็ต้องเรียนพยาบาลเพราะเราจะต้องมั่นใจว่าเราต้องมีงานทำ เออ แล้วถ้าเราจะเรียนปอก็คิดอยู่นะว่าถ้าสมมติว่าเราจะเรียนปอโทอย่างเงี้ย MS เขาเรียกว่าอะไรนะ MBA คือยังไงมันก็ไม่มีงานทำที่เนี่ยนอกจากจะมีเส้นมีสายอะเนาะ เราก็เลยคิดว่าเราไม่เรียน MBA อะกลับไปเมืองไทยเราก็ไม่รู้จะทำอะไรอะไรเงี้ย ก็เลยเรียนพยาบาล ก็ตอนแรกเนี่ยอย่างที่นี่เนี่ยพยาบาลนะ ช่วงเมื่อ10 ปีที่แล้วใช่ไหมพยาบาล หลายที่เขาจะไม่รับ ตอนนั้นมันก็เริ่มแข่งขันกันแล้วแหละว่าแบบมันไม่รับกันง่ายๆอะเนาะ บางเขตอย่างเงี้ยบางเขตเขาจะแบบว่า ไม่รับคนที่อยู่นอกเขตเขาจะไม่รับเลย ก็คือว่าที่อยู่เราต้องอยู่แถวนั้นเขาถึงจะรับ แล้ว อย่าง university ใหญ่ๆอย่างเงี้ย เขาก็แข่งขันกันมาก อย่างชิคาโกก็จะมี U of Chicago Loyola อะไรเงี้ยคือเราตอนนั้นน่ะคือเรา รอที่จะสมัครเรียน ของ Community College ก็คือว่าเป็นอินเตอร์ใช่ไหม Community College ตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 4,000 เหรียญต่อเทอม แต่ว่าถ้า you ไปเข้า U เนี่ยมันจะอยู่ที่ 12,000 ต่อเทอม แต่ว่าถ้าจบมาเนี่ย ได้เงินเดือนเท่ากัน มันไม่ต่างกันเออ ซึ่งบางคนไปเรียนแบบว่าแพงอ่ะคือเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงเนาะก็คือเป็นหนี้กันไง ก็สรุป ตอนแรกก็คือรอเรียนแต่ว่าก็สมัคร U พวก U of Chicago ไป Loyola สมัครไป แต่พอดีว่า <laughs> ไม่ได้เพราะว่า คนที่เขาเอาไปอ่ะ เขาจบป.ตรีมาจากที่นั่นอยู่แล้วและแถมเป็นเด็กอินเตอร์ ซึ่งเขาเรียนจบที่นี่มาก่อนไงยังไงเขาก็ต้องเอาเด็กที่เขาจบของเขาที่นั่นมาก่อนอะไรเงี้ยเราก็เป็นแบบแหมนะ เขาก็ไม่เลือกเราหรอกอะไรเงี้ยก็คือรอต่อไปอะไรเงี้ยพอดีว่าที่ Community College เขาติดต่อมาว่าโอเคเรารับอะไรเงี้ยแต่ว่า ประเด็นก็คือว่า บางช่วงเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรอะแล้วแต่ว่าเขาจะแบบ เขาจะเปลี่ยนกฎอะไรไหมอะไรเงี้ยพอดีว่าช่วงที่เราสมัครได้เนี่ยเขาเปลี่ยนกฎว่าเขาจะต้องมีสอบแบบ เลขวิทย์ คณิต เหมือนแบบสอบเมืองไทยอะเลขวิทย์คณิตอังกฤษอะไรเงี้ยแล้วก็คะแนนรวมกันเนี่ยมันต้องได้ผ่านแบบ ไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ60-70%อะไรเงี้ยรวม เราก็เลยผ่านแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลองสอบมา2 ปีเขาเอาเฉพาะคะแนน reading ซึ่ง เป็น reading ที่มีประมาณ30ข้อ และ you ต้องผ่าน 90% 30ข้อ you ก็ต้องมีผิดแค่ข้อ2ข้ออะไรเงี้ยซึ่งมันยาก คือสอบตอนนั้นนะคือสอบมาประมาณ2 ปี ได้ประมาณ88 89อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ คือมันเกือบจะไม่ได้แล้วก็คือโชคดีที่ว่าเขาเปลี่ยนกฎก็เลยแบบโอเคได้ ก็เลยไปเรียน2 ปี แล้ว ก็คือแบบอันนี้คือเรียน2 ปีมันก็จะได้แบบมีสิทธิ์สอบ license ก็คือเป็น NCLEX exam ก็คือเป็น RN Register Nurse ซึ่ง ช่วงนั้นก็ พอจบมาเนี่ยช่วงนั้นจะบอกว่าช่วงนั้นตอนใหม่ๆเนี่ยประมาณเกือบ10 ปีที่แล้วนะเงินเดือน มันจะไม่ขึ้นเลย มันจะกดมากมันจะให้แบบว่าคนหนึ่งแบบชั่วโมงแล้วแบบ ไม่เกิน25ถ้าเป็นเด็กใหม่ทุกโรงพยาบาลเลยนะ25ไม่มีขึ้นไม่มีอะไรคือยูจบใหม่25 25 25มาเป็น10-20 ปีอาจจะได้น้อยกว่านั้นด้วยก่อนหน้านี้ ก็ พอเราจบมาแล้วใช่ป่ะแต่คือว่า หลังจากที่เราจบมาเนี่ย มี ข่าวออกมาว่าเด็กอินเตอร์ ไม่สามารถที่จะเรียน Community College ได้ เพราะว่าเขาปิดเขาไม่ให้เด็กอินเตอร์เรียนเพราะว่า มันมีปัญหาตอนที่สอบ license คือ you ต้องมี Social Security อะไรเงี้ยคือเด็กส่วนใหญ่ไม่มีไง เขาก็เลยแบบยุ่งยากหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ พอจบมาแล้วใช่ป่ะรู้ข่าวเขาไม่ให้เด็กอินเตอร์เรียนปีของเราเนี่ยเป็นประมาณปีแบบเกือบๆสุดท้ายอะไรเงี้ย แล้วก็ พอค่าเรียนขึ้น ค่าเรียนถ้าเป็นพยาบาลเนี่ยประมาณหมื่นของ Community College นะประมาณหมื่นเกือบ12,000ซึ่งเท่ากับ University แต่ถ้าเป็นพวกโปรแกรม แบบโปรแกรม ทั่วไป ก็ประมาณ 8,000 คือค่าเรียนอะประมาณเกือบ2 เท่าณตอนนั้นคือดีมากคือว่าเราโชคดีที่เราได้เรียนก่อนเนี่ยเพราะไม่งั้นนี่คือไม่มีปัญญาจ่ายตังค์ เทอมนึงแบบหมื่น แล้วก็แบบไม่ไหวแต่จริงๆแล้วโชคดีมากที่แบบว่าเขาเปิดรับโปรแกรม แล้วก็ค่าเรียนยังถูกอยู่ พอจบมาแล้วใช่ปะคือค่า ค่าเงินเราก็ต้อง keep status ว่าเราเป็น international student ก็คือว่าเราต้องไปเรียน พวกบริหารพวก ทุกอย่างอะ10 ปีจนกว่าเราจะมีใบก็คือเราแต่งงานเราก็เลยได้อะไรเงี้ย อย่างที่บอกอะว่า ถ้าใครที่มีใบเขียวหรือว่าแต่งงานเป็นพลเมืองที่เนี่ย แนะนำว่า ถ้ายังมีไฟอยู่อะไรเงี้ยก็แบบไปเรียนเถอะแบบ มันอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ว่ามันก็ ใน อนาคตข้างหน้าเนาะว่าเราจะมีอยากจะมีงานที่เราแบบ อยากจะแบบทำอาทิตย์ละวัน2 วันอะไรอย่างนี้ก็ได้ จริงๆแต่คือช่วงที่เรียนมันอาจจะแบบหนักหน่อยอะไรเงี้ย อย่างตอนนี้ใช่ป่ะนี่ทำมา10 ปีทำงานที่เดิมอ่ะก็เกือบ10 ปี ก็คือมันเป็นแบบมีเตียงคนไข้ประมาณ80 เตียงคือแต่เป็นอะไรที่เหมือนครอบครัวแต่ว่าบางทีมันก็แบบการบริหารของเขามันก็ไม่ดีหรอกแต่ว่าเราก็ชิวๆอะไปสายก็ได้ อยากไปกินสตาร์บัคเราก็เดินออกไป แบบมีอะไรก็คุยกันได้อย่างเงี้ยอยากบ่นอะไรก็บ่นไปของบ่นให้หมอบ่นให้ หัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปเขาก็แบบก็ชิวๆอะเนาะ แต่อย่างตอนนี้ก็ มาทำเขาเรียกว่า traveling agency อะเนาะก็แบบว่า ได้เงิน เป็นอาทิตย์ไปอะไรเงี้ยก็พอดีว่าช่วงโควิดอะเนาะ เขาแบบมีปรับเปลี่ยน เงินของพยาบาล เราก็เลยแบบโชคดีในแง่ของการทำงานเพราะว่าเขาก็ขาดคนจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็ เอาจริงๆแล้วแบบว่าได้เงินต่อวีค ก็เลยต้องมาทำงานนอกเมืองเพราะว่า มันก็ต้องเหมือน ชดเชยในบางส่วนเพราะว่ายูไม่ได้อยู่บ้านแต่ว่า ก็ต้องบอกว่าให้ ก็ต้องมาทำงานนอกเมืองอะเนาะเพราะว่าเขาให้เงินดีกว่าเราก็มา แต่ว่าเราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะทดแทนส่วนที่เสียไปแต่คือมันเป็น short term ที่แบบว่าทำแค่แบบ3 เดือน อยู่ก็หยุดกลับไปบ้าน หรือว่าจะแบบมาทำตลอดแต่คือมันก็เขาเรียกว่าเป็น contract ไง3 เดือน3 เดือนไปอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่บางทียูก็แบบอยากเปลี่ยน ไปทำรัฐอื่นก็ได้แต่เอาจริงๆแล้วนะ บางทีอะ พวก เอเจนซี่หรือบริษัทที่เขาไปเอา ที่เขาพาพยาบาลมาจากแบบ ประเทศอื่นอะ เขาจะกดราคาซึ่งอะไรที่เขา เรียกว่าอะไรอะไรที่เขาแบบอวดไว้หรือว่าอะไรที่เขา โฆษณาไว้ว่าเขาพอ you ได้แล้ว you จะ ได้ใบแล้ว you จะมี โปรโมชั่นอย่างนั้นอย่างนี้ให้อะไรเงี้ยคือ มันก็ ไม่รู้อ่ะ มันไม่ได้จริงตามนั้นเสมอไปอะ เออ เพราะคนที่มาเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับโรงพยาบาล บางโรงพยาบาล เขาให้โบนัสก็จริง แต่ว่าโรงพยาบาลแย่มากอะ เออ คือว่ามันต้องแบบว่าคน มันต้องวงในที่เขารู้จริงๆอะไรเงี้ยอะไรที่เขาโฆษณาไว้อะมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดอะเออ แล้วเขาเรียกว่าอะไรอะ ปกติแล้วอะอย่างช่วงเนี้ยที่เขาบอกว่าเขาจะให้เงินเท่านี้เท่านี้ แต่ว่านายหน้า ไอ้บริษัทอะมันเอาไปก่อน คืออาจจะเหลือแค่แบบ ไม่รู้เท่าไหร่อะ เออ อันเนี้ยคืออะไรที่เราต้องดู แล้ว ก็อย่างที่บอกอะ ถ้าใครมีโอกาสที่คิดว่าจะมาที่นี่ก็ควรจะ plan ไว้แบบว่าเรียนจบมาจากเมืองไทย แล้วก็สอบให้ผ่าน แล้วก็มาที่นี่ ให้เขาเป็นสปอนเซอร์ให้อะไรเงี้ย อย่างเงี้ยจะ work กว่า เพราะว่ามาอย่าง ตัวเราเองใช่ไหมเราจ่ายเงินเองไง เออ แพง เสร็จก็เสียดายตังค์อะเนาะ แต่ว่า มันก็คุ้มอะเออ ในการทำแบบอิสระอะไรเงี้ย ก็ คิดว่าแค่นี้ก็น่าจะอธิบายบางส่วนให้เข้าใจง่ายๆอะเนาะ แบบว่าให้เผื่อว่าจะแบบว่า ให้ความรู้กับคนที่แบบว่าไม่ได้มีข้อมูลทางนี้อะเนาะ แค่ basic อะเนาะที่เราอธิบายไป ก็ เผื่อมีโอกาสคลิปหน้าถ้ามีอะไร เพิ่มเติมก็อาจจะมาคุยอีก แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ